สวัสดีครับเพื่อนๆและก็สมาชิกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery by แอดหนึ่งนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับแอดมินก็มาตามต่อแล้วก็แบ่งปันในส่วนของหลักหน่วยบนนะครับ ซึ่งหลักหน่วยบนของเราในงวดที่ผ่านมานะครับก็ประกอบไปด้วยสามสูตรนะแล้วก็จับตัวชนได้เลขหนึ่งกับเลขสามนะครับทีนี้นะครับกองสลากก็ประกาศเลขก็คือหลักร้อย เลขเก้านะครับ หลักสิบนั้นก็คือเลขศูนย์นะครับแล้วก็หลักหน่วย ก็คือเลขห้าแบบนี้นะครับ ซึ่งในผลของการคำนวณนะครับของเราสูตรที่หนึ่งนะก็มีเลขห้าอยู่ ตัวนี้นะครับ สูตรที่สองนะครับไม่มีเลขห้าอยู่นะก็ถือว่าผิดนะแล้วก็ในสูตรที่สามนะครับก็มีเลขห้าอยู่ก็ถือว่าถูกต้องนะครับทีนี้นะครับสูตรที่ผิดก็คือสูตรที่สองเพราะฉะนั้นแอดมินจะพักสูตรไปก่อนนะครับแล้วก็จะมีสูตร เก่านะ ซึ่งเคยผิดเหมือนกันแต่ว่าก็เดินต่อเนื่องมาประมาณ สามถึงสี่ งวดเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับว่าจะเป็นสูตรอะไรนะครับแล้วก็เราก็มาคำนวณกันต่อนะก็คือสูตรที่หนึ่งยังเป็นสูตรเดิมอยู่สูตรที่สองเราจะใช้สูตรเก่าที่เคยหลุดไปนะครับแล้วก็กลับมาเดินใหม่นะเอามาแทนสูตรนี้แต่สูตรเดิมในช่องนี้จะพักไว้ก่อนแล้วก็สูตรที่สามก็จะเป็นสูตรเดิมนะครับแล้วก็เราก็มาหาตัวชนกันแล้วก็รอผลตรงนี้ไปพร้อมๆกันนะครับอันนี้ก็ถือว่าไม่ถูกนะฮะแอดมินก็จะใส่เครื่องหมายผิดนะครับเอาไว้ให้ตรงนี้นะครับเมื่อพร้อมแล้วนะครับเราไปคำนวณแล้วก็ตามผลกันในสูตรที่หนึ่งสำหรับหลักหน่วยบนกันต่อไปรับชมครับครับอันนี้ก็เป็นหลักหน่วยบนในสูตรที่หนึ่งนะครับก็ในงวดที่ผ่านมานั้นคำนวณได้หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับกองสลากประกาศเลขก็คือเก้าศูนย์ห้าเลขห้าก็เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยก็ถือว่าผ่านนะครับอันนี้ก็จะเป็นงวดใหม่นะเราใช้สิบรางวัลที่หนึ่งนะหน่วยรางวัลที่หนึ่งแล้วก็สิบล่างเพราะนั้น สิบรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขศูนย์นะครับหน่วยรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขห้าแล้วก็สิบล่างคือเลขศูนย์เพราะนั้นศูนย์บวกห้าเป็นห้า ห้าบวกศูนย์ก็เป็นห้าตำแหน่งนี้บวกสองคงที่เป็นเจ็ดตำแหน่งนี้บวกหนึ่งคงที่เป็นแปดตำแหน่งนี้บวกหนึ่งคงที่เป็นเก้าตำแหน่งนี้บวกหนึ่งคงที่เป็นสิบเอาตัวหนึ่งคือเลขศูนย์แล้วก็ตำแหน่งนี้บวกหนึ่งคงที่ก็เป็นเลขหนึ่งเพราะฉะนั้น เด่นหลักหน่วยบนในสูตรที่หนึ่งเราจะได้ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับในสูตรแรกแล้วก็สถิติแอดมินตัดมาที่ สาม เจ็ด สองเป็นงวดแรกนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ทีนี้นะครับเราไปดูหน่วยบนในสูตรที่สองกันต่อครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นหน่วยบนในสูตรที่สองซึ่งเคยหลุดไปนะงวดที่ออกสามศูนย์แปดนะครับแล้วก็กลับมาเดินต่อนะ ห้า เก้า เจ็ด เข้าที่เลขเจ็ดแล้วก็งวดที่ผ่านมานะครับก็คือเก้าศูนย์ห้าเลขห้าก็เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยก็ถือว่าผ่านนะครับอันนี้เป็นงวดใหม่ นะครับจะถูกซ้ำหรือจะผิดซ้ำเดี๋ยวเราก็มาวัดกันนะก็สูตรก็คือเราใช้หลักแสนคูณสองนะครับหลักแสนก็คือเลขศูนย์ ศูนย์คูณสองก็ได้เลขศูนย์อันนี้สิบรางวัลที่หนึ่ง ร้อยครั้งที่หนึ่งนะสิบครั้งที่สอง สิบครั้งที่สี่แล้วก็หน่วยครั้งที่สี่คูณสองหน่วยครั้งที่สี่ก็คือเลขหนึ่งคูณสองคงที่หนึ่งคูณสองได้สองแล้วก็บวกห้าคงที่นะครับศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์ ศูนย์บวกสองก็ได้สอง สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกเก้าก็เป็นสิบสี่เอาตัวหน่วยคือเลขสี่ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกห้าก็เป็นสิบเอ็ดเอาตัวหน่วยคือเลขหนึ่งแล้วก็บวกหนึ่งคงที่ไล่มาหกจังหวะจะได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกก็จะเด่นอยู่ที่หลักหน่วยในสูตรนี้นะครับแล้วก็สถิติของเขาแอดมินก็ตัดมาที่สามเจ็ดสองเหมือนกัน ในสูตรนี้นะครับ ก็จะเด่นอยู่ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูในส่วนของหลักหน่วยบนในสูตรที่สามกันต่อครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นหลักหน่วยบนในสูตรที่สามนะก็ในงวดก่อนนั้นคือคำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กองสลากประกาศเลขก็คือเก้าศูนย์ห้าเพราะนั้นเลขห้าก็เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยก็ถือว่าผ่านนะครับอันนี้เป็นงวดใหม่นะครับเราใช้หลักพัน หน่วยครั้งที่สอง หน่วยครั้งที่สามบวกหนึ่งของที่หนึ่งบวกสี่เป็นห้า ห้าบวกสี่ก็เป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งก็เป็นสิบเอาหนึ่งเป็นเลขศูนย์ บวกหนึ่งคงที่ไปหกจังหวะจะได้อยู่ที่ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับก็จะเด่นอยู่ที่หลักหน่วยนะเพราะฉะนั้นนะครับสถิติก็จะตัดมาอยู่ที่เลขสามเจ็ดสองเป็นงวดแรกเหมือนกันนะครับก็เอาระยะที่เท่าๆกันนะสูตรนี้ก็ยังไม่เคยผิดนะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจะมาที่หลักหน่วยบนหรือไม่นะครับงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมพศสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับ ทีนี้ก็ครบแล้วทั้งหมดสามสูตรนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรากลับไปที่แผงไปรับชมครับ ทีนี้เราก็กลับมาในส่วนของการวิเคราะห์ของหลักหน่วยบนนะครับงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับซึ่งในสูตรที่หนึ่งนั้นเราคำนวณได้ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับสูตรที่สองคำนวณได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแล้วก็สูตรที่สามนะครับก็คือคำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าทีนี้นะครับการวิเคราะห์แบบนี้นะครับก็จะใช้นะครับ ให้ผิดได้เพียงหนึ่งสูตรเท่านั้นนะครับทีนี้เราก็มาดูตัวชนนะครับเริ่มจากเลขศูนย์ก่อนนะครับเลขศูนย์มีสองครั้งนะครับก็จะมาใส่ไว้ก่อนนะก็มีสองครั้งนะครับต่อมาเลขหนึ่ง หนึ่ง สอง สามเลขหนึ่งก็มีสามครั้งนะครับต่อมาเลขสองนะเลขสองมีอยู่สองครั้งนะครับก็ใส่เลขสองไว้แบบนี้ต่อมาก็คือเลขสามนะครับเลขสามก็มีหนึ่งอ่ะเลขสามมีสองครั้งนะครับเลขสามก็มีสองครั้งก็ใส่เลขนี้ไว้นะครับต่อมาเลขสี่ เลขสี่มีที่หนึ่ง สองนะ ก็มีสองครั้งต่อมาเลขห้านะครับเลขห้าก็มีอยู่ที่หนึ่ง สอง สามก็มีสามครั้งเลยนะต่อมาเลขหกนะครับเลขหกมีครั้งเดียวนะก็ใส่เลขหนึ่งต่อมาเลขเจ็ดนะครับหนึ่งก็มีหนึ่งครั้งนะ ต่อมาเลขแปดนะครับหนึ่งก็มีหนึ่งครั้ง แล้วก็สุดท้ายเลขเก้าเนาะหนึ่งครั้งนะครับก็มีหนึ่งครั้งก็ใส่หนึ่งครั้งเพราะนั้นนะครับเด่นหน่วยบนนะครับก็จะมีที่เลขหนึ่งนะสามครั้ง เลขห้านะก็จำนวนสามครั้ง เลขศูนย์นะเลขสองเลขสามเลขสี่นะก็จะเป็นตัวรองเพราะฉะนั้นแอดมินจะใส่ตรงนี้ก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวเราก็วิเคราะห์กันนะครับว่า ตัวไหนควรจะมานะก็ เด่นอยู่ที่ เลขห้านะ กับ เลขหนึ่งนะก็ชนกันทั้งสามสูตรเลยนะครับสำหรับหลักหน่วย ส่วน เลขศูนย์นะ เลขสอง เลขสาม และเลขสี่นะครับก็เป็นตัวรองเพราะนั้นเรามาดูการวิเคราะห์กันนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับก็คือศูนย์ เจ็ดนะเลขศูนย์และเลขเจ็ดนะครับส่วนมากจะไม่มาสิบหน่วยบนในงวดถัดมาเพราะนั้นตัวนี้ถูกตัดนะครับ และเลขสาม และเลขสี่ มาหลักหน่วยยากนะครับมันก็จะเหลืออยู่ที่เลข สองนะ ตามนี้นะครับ สงสัยไหม เพราะฉะนั้นนะครับ หลักหน่วยบนแอดมินนะครับก็จะให้ไปอยู่ที่เลข หนึ่งนะ กับเลขห้าเป็นตัวเด่นนะครับ ตัวรองก็มี เลขสองแค่นั้นนะครับ ตามนี้ สรุปนะครับงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ เด่นหลักหน่วยบนของเรานะครับก็คือเลขหนึ่งกับเลขห้า นะครับตัวรองก็คือเลขสองนะครับตามนี้ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นข้อมูลนะครับ แล้วก็เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็ถ้าท่านสมาชิกสนใจนะครับสำหรับหลักหน่วยบนนะครับ เลขหนึ่ง เลขห้า หรือจะเป็นเลขสอง จะมาหลักหน่วยบนหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันนะครับ ในงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาที่จะถึงนี้นะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ แอดมินก็จะลงในส่วนของ ปักหลัก สิบ หน่วยบนตรง ก็สรุปให้นะครับ ชุด สิบ หน่วยบนตรงนะครับ ว่าควรจะเป็นคู่ชุดของ สิบ หน่วยบนนั้นคือเลขอะไรนะครับ ก็อย่าลืมโปรดติดตามในคลิปต่อไปนะครับสำหรับในคลิปนี้แอดมินมาแบ่งปันในส่วนของหลักหน่วยบนนะครับ หนึ่ง ห้า สอง นะครับ จะมาหรือเปล่านะ ก็ต้องคอยลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ แอดมินก็ต้องลากับท่านสมาชิกไปก่อนนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับในคลิปนี้ สวัสดีครับ